การเรียนนาฏศิลป์นะไม่ใช่เรียนร้องรำทำเพลงอย่างเดียว มาเรียนตั้งแต่วิชาสามัญเหมือนทั่วๆไป เรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษการงานอาชีพเหมือนแปดสาระทุกที่แต่วิชาชีพถ้าไม่มาปฏิบัติ ไม่สามารถที่จะปฏิบัติ แล้วก็สามารถจะทำได้ มันต้องเข้าไปในใจอ่ะคนว่าคนจะมาเรียนเนี่ยถ้าคุณว่า ก็ไม่รู้จะเรียนอะไรให้มาเรียนนาฏศิลป์เนี่ย ไม่สำเร็จอ่ะแต่ถ้าใจมานะไม่มีตังค์ หรือว่าใจรักนะผู้ปกครองไม่ชอบแต่ลูกชอบเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนแล้วสำเร็จตามที่ตั้งใจนะครับนี่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะก็ฝากว่าถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ปกครองท่านใดนะท่านมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาติเนี่ยเราต้องขายวัฒนธรรม นะครับเราไม่ได้ขายสิ่งอะไรที่เป็นเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เราสามารถสร้างไม่ได้แต่วัฒนธรรมเนี่ย มันใช้กับคนเนี่ย คนจะต้องออกมาจากคน นะถ้าอะไรต่างๆทุกเรื่องนะฮะมันจะออกจากคนแต่งานอื่นเนี่ยมันเดี๋ยวนี้คนก็จะเริ่มหมดไปโดยเทคโนโลยีเข้ามาแทนเนาะคนลดลงแต่ถ้านาฏศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมันจะต้องใช้คน ถ้าไม่ใช้คนดูใน YouTube ก็ได้ ดูในอะไรก็ได้นะฮะแต่ ความรู้สึกมันไม่ได้มันต้องเห็นเป็นของ ที่เป็นจริงๆอ่ะนะครับเห็นตัวเป็นๆมันถึงจะมีความรู้สึกว่านี่คือศิลปะวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ของ คนไทยนะ
ไป เที่ยวแม่สาง สงวน เจ้าช้าง กระบวนหนักหนา อยู่
แห่งพระไทยโบกหัด ตัดสั่งพล
เลื่อนพหล มุ่งตรง
ว่า หนุมาน ชาญกำแพง เสียแรง พ่อรักลูก คิดปลูกฟัง สู่อุตสาหชุบเลี้ยง ให้เวียงวัง พระวัง ว่าจิต คิดไมตรี ในเจ้าว่านี่ร้อน มาพึ่ง เย็น มาหลอกล้อ พ่อเล่น ดอกหรือนี่ จงยับยั้ง ช่างจิต คิดให้ดี ขอชีวิต พ่อ เถิด หนุมาน
ช้าจ้าทศกัณฐ์ช่างแหลมหลากปากหวานนักนะเจ้า เรานะรู้ทัน